สี่ จำนวนผู้เสียหายณสิ้นสุดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ราย โดยในจำนวนนี้มีทั้งนักธุรกิจ นักแสดง รวมถึงผู้ปกครองโรงเรียนนานาชาติ
ห้า ผู้เสียหาย สิบเจ็ด คน เริ่มทยอยเข้าแจ้งความกับกองบังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังนานาไรบีนาเริ่มไม่จ่ายผลตอบแทนตามที่รับปาก หก ผู้เสียหายให้รายละเอียด โดยระบุว่าตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกนานาไรบีนาชักชวนให้ร่วมลงทุน ผ่าน สี่ รูปแบบการลงทุนประกอบด้วย หนึ่ง ธุรกิจปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลที่ให้ผลตอบแทน สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน สอง ลงทุนเทรดหุ้น โดยอ้างว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงร่วมทำธุรกิจ สาม ลงทุนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกีฬาบาสเกตบอล ร้านอาหารในต่างประเทศ และบริษัทต่างๆของนานาไรบีนาเอง สี่ ลงทุนในกองทุนเครือธุรกิจครอบครัวรายใหญ่ โดยอ้างว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจเข้าร่วมด้วย